สวัสดีครับ2 ทุ่มอาทิตย์อย่างนี้นะครับแน่นอนครับนี่คือรายการเสรี ดราม่านะครับเราจะรวบรวมเรื่องราวดราม่าประจำสัปดาห์นะครับรวมเยอะๆแล้วก็มาให้ท่านผู้นี้ครับเขาร่วมดราม่ากับเราอาจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เรียกได้ว่ามีเรื่องดราม่าทุกสัปดาห์แหละและแน่นอนอาจารย์จะเหนื่อยที่สุดแต่ก่อนจะเข้าดราม่าขออนุญาตบอกช่องทางในการรับชมนิดนึงอาจารย์
โอเค
เขาบอกว่าตอนนี้เราชมได้ที่ True 71 กับ 48 และตอนนี้นะครับช่องวันครับเข้าไปอยู่ในจาน PSI ได้แล้วดังนั้นไม่ว่าคุณจะชม GMM Z RS Sunbox IPM CTS ดูได้หมดแต่ในช่องไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับเข้าไปในเว็บไซต์ของแต่ละช่องทางเขานะครับว่า
ถ้า PSI เนี่ยอยู่200 กว่า
PSI เดี๋ยวนะครับใช่ฮะ211 CTS อยู่168
ใช่
TOT อยู่115ก็มี มากมายครับซึ่งตอนนี้ดู
เพราะพี่เนี่ยดู PSI พี่เพิ่งดูมา210 กว่า
ให้กล้องดูหน่อยดูครับ ก็ไปติดตามรับชมที่นั่นได้นะครับหรือแบบว่า อยากจะส่งจดหมายเข้ามาอยากจะสื่อสารกับอาจารย์นะครับช่องทางที่1ก็คือส่งไปที่ Facebook นะครับ /เสรี ดราม่าไปแปะเนื้อหาต่างๆได้หรือ SMS มาก็ได้ 4642200 นะครับและที่สำคัญคือเราจะเลือกจดหมายที่ส่งเข้ามาแล้วถ้าจดหมายใดได้รับตอบในรายการเนี่ยเราจะมีเสื้อให้สถานที่ส่งนะครับซุปเปอร์บันเทิงเฮงๆนะครับชั้น 4 นะครับ 49/1 ถนนพระอาทิตย์แขวงชนะสงครามเขตพระนครกรุงเทพ 10200 นะขึ้นอยู่ด้านนี้ จดหมายที่สำคัญอาจารย์เพราะทุกสัปดาห์เนี่ยทีมงานเขาจะเลือกมา1ฉบับให้อาจารย์ตอบเดี๋ยวท้าย <coughs> รายการเขาจะเลือกตอบก่อนจะเข้าเรื่องอาจารย์สัปดาห์นี้ก็ชอบอ่ะ คนดังเขาเปิดตัวเป็นเกย์เต็มไปหมดเลยอาจารย์
อ๋อแต่พี่ว่าพี่ชอบมากกว่านะ
ทำไมอาจารย์
คือเราต้องดราม่าซุปเปอร์กอปก่อน
<laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก๊อฟลางานตอนนี้ ก่อนจะลาเนี่ยเราเจออาจารย์แต่ยังไม่รู้ว่าจะลาก็ไม่ได้มีการลาอาจารย์ใดๆแต่ลาทีมงานเมื่อสักครู่อาจารย์เข้ามาในห้องแต่งหน้าทำผมก็ถามว่าก๊อฟ ได้ข่าวว่า อะไรนะอาจารย์
เตลิดเปิดเปิงไปหลังจากงานฮาโลวีน
ก็งงตอนแรกไม่นะครับ แต่ ทำไมฮะอาจารย์
ก็มีคนเล่าว่าเธอแต่งเป็นผี แล้วก็เสร็จแล้วพอเธอไปงานเนี่ย
ถูกต้องฮะ
คงจะเจอใครสักคนที่ช่วยคว้าได้ก็เลยเตลิดเปิดเปิงพากันไปหลั่นล้าต่างจังหวัด
ก็เลยไม่กลับมา
จนถึงป่านนี้กระมัง
<laughs> แก้ตัวนิดนึงนะครับแต่งผีจริงๆไปทำงาน
ค่ะ
กับเร็วมากครับก่อนเที่ยงคืนก็กลับบ้านแล้วแล้วนอนปกติไปรับภารกิจเป็นพิธีกรอะไรให้เพื่อนสนิทเนี่ยไม่มีการได้ผู้ชายใดๆทั้งสิ้นอาจารย์
นึกว่าพาไปหลั่นล้าลั่นล้า
อีตาโบงะเมาคุณโบก็จะเป็นผู้ช่วยเขาเรียกไม่ใช่ผู้ช่วยตัวไทยตัวแทนของก๊อฟเวลาไหนก๊อฟลาอย่างเงี้ยคุณโบก็จะมาช่วยก็
แต่เขาก็เลยคิดว่าที่เขาต้องมาเนี่ยเพราะคนบางคนได้ผู้ชาย
ซึ่ง เมื่อวันพุธทำงานไม่รู้ถ้ารู้ก่อนเดี๋ยวจะบี้เดี๋ยววันจันทร์หน้าเจอจะต้องโบเธอไม่ควรเอาเรื่องอย่างนี้ไปบอกอาจารย์มันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยเรื่องราวดราม่าอาจารย์เห็นไหม
<laughs>
ถ้าอาจารย์ไม่ถามกอล์ฟอาจารย์ก็จะคิดว่านี่ไง ได้หน้าแล้วก็ลืมหลังการงานพังยับมันไม่ได้อาจารย์
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> กลับมาเรื่องของเราเขาบอกช่วงนี้คนดังเปิดตัวเป็นเกย์เต็มไปหมดเลยอาจารย์
โอเค ประเสริฐเลิศมาก
เริ่มจากทิมคุกนี่แบบเขาเรียกว่าช็อกแต่จริงๆเหมือนคนก็แอบกระเซ็นกระสายรอเขาพูดจริงๆจังๆมา
คือจริงๆแล้วเนี่ยการกระเซ็นกระสายเนี่ยนะคะมันก็ไม่เป็นความภาคภูมิใจของเหล่าบรรดาชาวเกย์เท่าไหร่นักหรอก
ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามบุคคลที่โดดเด่นดังเลอเลิศประเสริฐศรีในแง่ของการงานไม่ว่าคนนี้จะเป็นนักว่ายน้ำเป็นนักบาสเกตบอลเป็นดาราหนังเป็น
ครับ
ประธานาธิบดีเป็นนายกรัฐมนตรีเป็น
แล้วแต่
คหบดีเศรษฐีเนี่ยถ้าออกมายอมรับผมเป็นเกย์เนี่ยโอ้โหสุดฤทธิ์สุดเดช
ใช่มันก็จะถูกเหมือนกับ สังคมก็จะเพ่งไปที่เขาเป็นหลัก
มันทำให้คำพูดที่ว่าการที่คนเราเนี่ยจะดีหรือไม่ดีเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นเกย์หรือไม่เป็นเกย์
ครับ ครับ
คือเพศสภาพเนี่ยมันไม่ได้เป็นการตัดสินคน แต่สิ่งที่คนนั้นทำเนี่ยดีไหมเป็นประโยชน์ไหมถูกต้องไหมตรงนั้นต่างหากที่จะเป็นการวัดคนประมาณคนว่ามีคุณค่ามากแค่ไหน
ครับ
ก็มีคนก็พูดกันบอกถ้าเกิดเป็นกระเทยที่ทำดีก็ยังดีกว่าเป็นผู้ชายแท้ที่ทำตัวเลวระยำ
ไม่ว่าจะอยู่ในเพศไหนเนาะมันก็มีคนดีคนเลวแต่มากมายไปหมด
คือเพศสภาพมันไม่ใช่เป็นตัวกำหนดคุณค่าของมนุษย์
ครับ
คุณค่าของมนุษย์อยู่ตรงที่ว่า เป็นคนเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นชายเป็นหญิงเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นทอมเป็นดี้เนี่ยทำอะไรที่เป็นประโยชน์โพดผลแก่บ้านแก่เมืองแก่สังคมหรือเปล่า
สำคัญนอกจากคุณทิมคุกนี่ก็จะมีลุคอีแวนฮะพระเอกเดคูล่าอันโท
ดักคุลอันโช
ใช่ สาวๆกรี๊ดเต็มเมืองไปหมดเลยเขาก็มีแฟนเป็นในบงในแบบ
ในแบบสเปนหล่อมาก
ใช่มาก
แต่เชื่อไหม คนนี้ยังหล่อแพ้คนที่แล้วที่เขาเลิกกันไป
ดูสิฮะดู อาจารย์ฮะ ก็แต่พอมันมีกระแสแบบนี้ฮะ
เช็ดน้ำหมากหน่อยสิ
นิดนึงใช่ไหมฮะ นี่เราบอกแล้วใช่ป่ะเราเป็นเกย์ไม่ต้องเราไม่ต้องแถลงใช่ป่ะทุกคนรู้ <laughs> คือ
น้ำหมากจะไหลแล้ว
มันเหมือนเป็นสัปดาห์ที่ทำให้เหมือนคนไทยเองก็เริ่มสนใจที่คนดังๆทั้งทั่วโลกเนี่ยได้เปิด
คือจริงๆแล้วระดับผู้นำประเทศเนี่ยนะคะประเทศที่เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยหลายคนแล้วนะ
ครับ ครับมันก็เลยถูกมีคำถามอาจารย์ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราก็รอลุ้นพระราชบัญญัติที่จะเปิดโอกาสให้ ชายรักชายหรือหญิงรักหญิงเนี่ยจดทะเบียนสมรสกัน
เขาร่างแล
เอาร่างแล้วใช่ไหมฮะ
้วเขาก็มาคุยกับพี่ด้วย เขาก็บอกว่าเนี่ยกฎหมายฉบับนี้ร่างพร้อมที่จะเสนอเข้าสภา เขาก็มาบอกอาจารย์ช่วยไปกระตุ้นให้พวกเราบรรดา เพศที่สามทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ออกมาแสดงเรียกร้องความต้องการหน่อยสิเพราะถ้าพวกเราไม่แสดงออกกันเนี่ยนะเข้าไปในสภาเนี่ยคนที่มันต่อต้านก็จะบอกว่าก็เจ้าตัวเขาไม่เห็นจะเดือดเนื้อร้อนใจอะไรได้จดหรือไม่จดเขาก็ไม่เดือดร้อนแล้วคุณเป็นใครจะได้มาออกกฎหมายช่วยคนเขาพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็พูดกันตรงนี้นะครับใครที่เป็น activist ใครเป็นคนที่ชอบแสดงออกโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็ขอความกรุณาเถอะว่าถ้าคุณเห็นด้วยว่าถ้าหากว่ากระเทยคุณจะจดทะเบียนได้เนี่ยนะคะ
ครับ
เรียกร้องมาเถอะ
เนาะก็จะได้
นะคะ
ทำให้มันถูกต้องแล้วก็
เพราะมันมีปัญหาหลายอย่างนะสมมุติว่าคนหนึ่งเนี่ยนะคะพ่อไล่เตะออกมาจากบ้านตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็มาอยู่กับแฟนที่เป็นผู้ชายด้วยกันวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุจะผ่าตัดใครจะเซ็น
ครับ อ่า
เขาเซ็นไม่ได้นะคนที่อยู่ด้วย
เซ็นเองใช่เซ็นเองก็ไม่ได้
นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วอันนี้เรื่องจริงที่เกิดขึ้นเลยนะ
ครับ
ตาย
ถ้าเสียชีวิตขึ้นมา
นะคะ ไปเอาศพไม่ได้
อ๋อ
คนที่เป็นคู่รักต้องไปควานหาญาติซึ่งไม่ได้ติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายปีเพราะว่าทางบ้านรังเกียจเดียดฉันก็ออกจากบ้านมาแล้วพอเสียชีวิตเนี่ยปรากฏว่าคนที่เป็นคู่ครองเนี่ยไม่สามารถไปขอเอาศพมาทำพิธีได้ต้องไปตามญาติโกโหติกาที่ห่างไกลกันไปนานแสนนานเนี่ย
อ่า อืม
มาเบิกตรงนี้ นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยอยู่ด้วยกัน ทำมาหากินมาด้วยกัน
ครับ
ตายกระทันหัน
ไม่ได้แบ่ง
พินัยกรรมไม่ได้ทำอะไรยังไงทั้งสิ้น อะไรที่อยู่ในชื่อของคนคนนั้นซึ่งจริงๆควรจะเป็นทรัพย์สินคนละครึ่งเพราะหามาด้วยกันญาติเอาไปหมดเลย
ครับ จริงๆในทุกความสัมพันธ์มันมีความซับซ้อนเนาะดังนั้น่ถ้ามันมีกฎหมายมาคุ้มครองพวกเราเนี่ยชีวิตเราก็จะดีขึ้นเราก็เดินหน้าได้ขึ้นได้ไปต่อไปซึ่งเขาบอกว่าถ้าประเทศไทยอาจารย์ประกาศกฎหมายนี้ได้จริงเราจะเป็นประเทศแรกในเอเชีย
ใช ใช่
แล้วก็เป็นประเทศที่20ในโลก
เขาทำกันมาในโลกนี้เยอะมากแล้วนะคะ
เนาะ ก็ทำซะเถอะเนาะ อ่ะร่วมกันลุ้นแล้วกันก๊อฟแล้วก็อาจารย์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคน
ก็บอกแล้วขอให้กระเทย activist
เนาะ
ออกมาสร้างกระบวนการเรียกร้องกันสักนิดหนึ่ง เพื่ <coughs> อเวลาที่กฎหมายนี้เข้าสภาแล้วจะไม่เป็นปัญหา
ได้นะครับก็ลองดูเดี๋ยวเรา ติดตามเรื่องนี้เดี๋ยวเกิดมีอะไรขึ้นมาเราจะไปช่วยด้วยอีกหนึ่งคนนะมาที่รายการของเราแน่นอนเมื่อกี้นี้สร้างเรื่องฮะทุกคนเนื่องจากอาจารย์ถามว่า ไปทำอะไรมาก็เลยถามเรื่องนี้ไป
ดราม่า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 
<laughs> มา VTR ประจำรายการดีกว่าเราเลยรวบรวม VTR ซึ่งเป็นเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์มาไปดูกันว่ามีเรื่องราวใดบ้างไปชมกันครับ
จวกเละคอนเสิร์ตเสกโลโซ สุดถ่อย สุดห่วย คอนเสิร์ต 40 ปีเสกโลโซโหรงเหรงที่นั่งเหลืออื้อ แฟนคลับตั้งกระทู้ขอเงินคืน เหตุเสกเรียกบัตร 200 เข้าพื้นที่ 5,000 ทำคนดูผิดหวังทั่วหน้า จวกไม่มืออาชีพสูบบุหรี่บนเวทีแถมหยาบคาย ซัดระบบเสียงห่วยกว่าคอนเสิร์ตงานวัด พริตตี้ร้องปวีนาแฟนตำรวจหึงโหดตบตีถ่ายรูปแบล็กเมย์ พริตตี้นักศึกษามอดังร้องมูลนิธิปวีนา ถูกแฟนหนุ่มตำรวจหึงหวงทำร้ายร่างกาย ถ่ายรูปแบล็กเมย์พร้อมไล่ออกจากบ้านกลางดึกในสภาพเปลือยเปล่า ช็อกโรคจิตข่มขืนหมาที่แถเต้าข่าวหวังเงินบริจาค แฉสนั่นภาพสุนัขป่วยเจียนตายถูกข่มขืน สุดท้ายหมอยันป่วยท่อปัสสาวะติดเชื้อ บุ๋มจวกคนรับเลี้ยงกุข่าวหวังเงินบริจาค เจ้าของพลิกลิ้นลั่นไม่เคยบอกหมาถูกทารุณทางเพศ แท็กซี่ไม่แคร์สื่อติดป้ายห้ามผู้โดยสารหลายข้อ ข้อห้ามจากแท็กซี่ ชาวทวิตเตอร์ส่งข้อความ ข้อห้ามบนแท็กซี่ ห้ามสารพัด ห้ามกินหมากฝรั่ง ห้ามใส่น้ำหอม เตือนปิดเสียงโทรศัพท์ ห้ามเล่นแอปพลิเคชัน บอกผู้โดยสารเกรงใจคนขับด้วย เอาจริงไม่แคร์สื่อ คนไทยรับไม่ได้ จัดเต็ม รับไม่ได้ทอมกอดจูบดี้กลางรถไฟ BTS
พ่อกับแม่ยังไม่เคยว่าเลยนะ แล้วทำไมอะคะ
ปะทะคารมเดือดสาวใจกล้ารับไม่ได้ ทอมดี้นัวเนียบนรถไฟฟ้าไม่แคร์สื่อ ด่ากราดไร้ยางอาย ทอมอ้างฝรั่งทำได้ ซัดกลับคนเตือนโรคจิต เจอสาวประเภทสองสวนกลับหน้าด้านหวิดวางมวย ด้านอาจารย์ดังเตือนคนอัพคลิปเสี่ยงคุก
ก็หยุดแค่นั้นเอง ไม่ต้องขอโทษแต่แค่หยุดก็พอค่ะ
หยุดพฤติกรรมแบบนี้เถอะค่ะ
หน้าด้าน ถ้าติจะต่อยเขาตีก็ต่อยสิถ้าต่อยอัดคลิปนะ ฉันอัดคลิปนะจ๊ะฉันอัดคลิปไปแล้วด้วย
เรียกว่าดราม่าสุดๆ มีตั้งแต่ภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่ง เรื่องผู้คนเรื่องสุนัข เรื่องตำรวจ เรื่องนักร้องอาจารย์
เยอะมาก
เริ่มที่เรื่องแรก
เรื่องแรก
คอนเสิร์ตพี่เสกโลโซ
อ่าฮะ
ก็ว่าต้องถามอาจารย์ว่าเหตุผลที่คนไปชมน้อยเนี่ย
ก
มันจาก
รรมที่ติดจรวด
ใช่ไหมฮะ
นะครับเพราะเรื่องราวของเขาที่ดราม่ามาโดยตลอดนะครับเป็นเวลาหลายสัปดาห์
อ่าฮะ ใช่
เรื่องการทำร้ายเมียต่อหน้าลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็การโพสต์คำหยาบคายกันระหว่างสองผัวเมีย
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งประเภทขิงก็ราคาก็แรงเนี่ยนะครับก็คนไทยเราก็เป็นคนมีศีลธรรมนะครับก็รับไม่ได้หรอกพฤติกรรมอย่างนี้ก็เลยมีการจวกกันไอ้ก็ไม่ไปกัน
อือฮึ
นี่พอไม่ไปเนี่ยที่มันก็หลงเหรง
อ่าฮะ
ทีนี้ราคาตั๋วมันก็ไม่เท่ากัน
ใช่มันมีหลายราคา
ทีนี้เมื่อข้างหน้าที่มันเป็นราคาแพงมันโหรงเหรงก็ต้องไปเรียกคนที่ซื้อราคาถูกกว่ามานั่งข้างหน้า
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าในโซเชียลมีเดียก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นฉันขอเงินคืนในส่วนต่างได้ไหม
ได้ไหมใช่
เพราะคนที่เขาจ่ายเงินถูกกว่าฉันก็ได้นั่งที่เดียวกับฉันนี่นา
อืม
นะแต่พี่ว่าสิ่งที่มันดราม่ามากกว่านี้ที่พี่ทนไม่ได้นะ
ครับ
ถึงแม้ในคลิปจะบอกว่าสูบบุหรี่นะที่พี่ทนไม่ได้คือสาวๆที่ไปยืนรอคิวเพื่อจะจูบกับเสก
อืม
อะไรจะขนาดนั้น นี่เราว่าราคายางมันก็ตกนะยางก็เหลือเยอะแยะแล้วยางไงมันหายไปไหน
บางทีเขาใช้คนละยางกันไง <laughs> ถ้ายางอายเนี่ยมันต้องเกิดจากการอบรมจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยส่วนหนึ่งอาจารย์
คือพี่ไม่เข้าใจจริงๆนะคะ
จริง
คือ ไอ้การที่เราเดินผ่านดาราแล้วก็ดาราจับไม้จับมือหรือบางทีอ่ะพี่เจอพวกรุ่นน้องดาราพอเราเจอหน้ากันเราโผล่เข้ากอดกันแล้วหอมแก้มซ้ายขวากันมันเป็นไปแบบที่ฝรั่งเขาเรียกว่าเป็น
ครับ อืม
spontaneous อะมันเกิดขึ้น automatic
ครับ
แต่มันไม่ใช่ไปยืนรอคิว
นี่มีภาพประกอบยืนรอ
นะ คืออย่างถ้าสมมติว่าพี่เจอดารารุ่นน้องแล้วมาเล่นหนังเล่นละครด้วยกันแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเขากำลังพูดคุยกับคนอื่นอยู่สี่ห้าคนแล้วพี่ไปยืนรอคิวเพื่อจะกอดและหอมแก้มเขาเนี่ยพี่ก็คงทนตัวเองไม่ได้
เนาะไม่ใช่เรื่องที่คนปกติจะทำกัน
ไม่ใช่แต่ถ้าเจอหน้ากันโผล่เข้าหากันแล้วกอดปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนั้นมันเป็น reaction ที่เราเจอกันเราดี่ใจ
หอมซ้ายหอมขวา ใช มันเป็น spontaneous คือมันเกิดขึ้น
อ่าฮะ
automatic
ครับ แต่นี่เขา
เข้าคิวน่าเกลียดมาก
ยืนรอกันเลยใช่แล้วก็เลยเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าจริงๆบนเวทีก็มีพฤติกรรมแบบ เนี่ยฮะออกไปในทางลามกด้วยหยาบคายด้วยอะไรด้วย
ใช่ เห็นมีภาพ รูดซิปเห็นกางเกงในด้วยทำทำไมอ่ะ
อ่า ทำ
ไม่เข้าใจ
ก็เลยก็เป็นเขาเรียกว่าพอหลังจากคอนเสิร์ตครับก็มีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นในโซเชียลมากมายว่า ไม่คุ้มค่าดูไม่ใช่มืออาชีพว่าด้วยเรื่องระบบเสียงพังยับ
พี่ไม่อยากว่าอย่างนั้นนะ <coughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นสบประมาท
ครับ
ก็พูดเพียงแต่ว่าอ่ะโอเค น่าจะอธิบายได้ว่ากรรมมันติดจรวด
อ่า
ครับอันที่สองคือกริยาของเราบรรดาผู้หญิงที่จะไปยืนรอจูบกับเขาเนี่ยไม่เหมาะจริงๆ
เนาะตัวศิลปินเองก็ไม่ควรจะเปิดทางให้ทำขนาดนั้นจริงไหมอาจารย์พอทำแล้วมันมีปัญหา
ใช่
นี่คือเรื่องแรกเราดราม่ากันหลังจากเราเปิดรายการไปสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราพักนิดเดียวครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าที่ เปิดไปทั้งหมด ยังไงฮะจะให้เราพักไหมหรือเราต่อเลยดีครับคุณเบรกเลยเนาะก็เสร็จสักครู่เรากลับมาสักครู่เดียวนะครับ